สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนอกผู้มาเยือนนะครับผม วันนี้คนนอกผู้มาเยือนก็จะพาทุกๆคนนะครับผมไปกางเต็นท์กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็มองไว้ที่ Jeab Camp นะครับอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับที่นั่นก็บรรยากาศดีนะที่ผมดูมาข้อมูลมาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับผมที่นั่นก็เป็นลานกางเต็นท์ติดริมน้ำแล้วก็มีบ้านพักด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมทุกคนก็ประมาณ อ่าเกือบเกือบสี่โมงเย็นแล้วล่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะไปกันเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้แวะเติมน้ำมันมาแล้วนะทุกคนเติมมาสามร้อยห้าสิบนะครับผมผมคาดว่าน้ำมันสามร้อยห้าสิบนี่ก็น่าจะไปกลับได้นะครับระยะทางจากบ้านผมมาถึงที่ลานกางเต็นท์แห่งนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าโลนะทุกคนประมาณนั้นนะครับผม สามร้อยห้าสิบก็จะมาดูกันนะครับว่าน้ำมันจะไปกลับได้ไหมนะ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้แวะกินข้าวไปแล้วนะ นั่งกินข้าวร้านข้างทางนะครับผมอร่อยดีนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปเติมพลังก่อนนะก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์เนาะทุกคนเวลาเราไปกางมันจะได้ไม่เหนื่อยนะ ที่ผมออกมาตอนบ่ายนะครับก็กะว่าไปถึงที่นั่นก็จะได้ไม่ร้อนมากนะครับผมแดดร่มลมตกพอดีถึงลานกางเต็นท์ก็น่าจะประมาณสักสี่โมงเย็นนะสี่โมงนิดๆอะไรกางเต็นท์เรื่อยๆกางเต็นท์เสร็จก็เดี๋ยวพาทุกคนลงไปดูนะว่าบรรยากาศในน้ำมันจะเย็นไหมมันจะเป็นยังไงนะทุกคนมันจะสวยงามสักแค่ไหนนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงกลางดงแล้วทุกคนอีกนิดเดียวก็จะถึงอำเภอมวกเหล็กแล้วครับผม จากนี้ไปถึงอำเภอมวกเหล็กก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบห้ากิโลเนาะทุกคน วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะอากาศค่อนข้างดีนะวันนี้ มาเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ ไป น้องงัวคลอด ลาวนมโอ้โหอาหารขายข้างทางนะผมว่า อาหารแบบนี้นะผมว่าถ้า อยู่จังหวัดไหนก็จะเป็น อ่าอีกอย่างหนึ่งนะแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะครับผมบางจังหวัดก็จะเป็นพวกสับปะรด เป็นโรตีนะครับผมส่วนตรงกลางดงนี่ก็จะเป็นน้องงัวนะทุกคนแต่ทางใต้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะเพราะผมยังไม่เคยไปทางใต้เลยนะถ้าผมมีโอกาสดีๆก็จะพาทุกคนนะผมไปหาเที่ยวแถบทางใต้บ้างนะครับผมตอนนี้ก็ขอไล่เก็บแถวโซนสระบุรีนี่ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะทุกคน นี่ครับมีอีกแล้วครับผม น้องงัวนะทุกคนขายน้องงัวนะ เราก็จะมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะทุกคน ผมจะไปทางเส้นเดียวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนาะทางนี้เนาะ ผมก็มาบ่อยพอสมควรนะครับเส้นนี้ นี่ครับผมไปทางอำเภอวังม่วงเนาะทุกคนน้ำตกเจ็ดสาวน้อยสิบสองกิโลเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สามสิบหกกิโล ครับทุกคนเราก็มาถึงมวกเหล็กกันแล้วเนาะ นี่แหละครับผม สัญลักษณ์ของมวกเหล็กนะก็เป็นสะพานนะ เมื่อกี้ผมก็ ลืมรองเท้าแตะนะทุกคนตอนแรกผมก็เตรียมมาแล้วนะแต่ว่าผมก็ลืมอยู่ดีนะทุกคนเกิดจะเก็บใส่ปี๊บอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปแวะเซเว่นที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาดูว่ามีรองเท้าแตะไหม การมาแคมป์นะครับสิ่งสำคัญมากนะครับรองเท้าแตะ สำคัญจริงๆนะเวลาเรามาแคมป์แต่ก็ลืมจนได้นะทุกคน สีไหนดีทุกคน สีฟ้าดีกว่า ได้ละรองเท้าแตะของเรา ไปจ่ายตังค์ ไปทุกคนออกเดินทางกันต่อครับ จากตรงนี้ไปก็น่าจะประมาณไม่ถึงสิบกิโลก็ถึงแล้วล่ะทุกคน นี่ครับผม ป้ายแล้ว Jeep Camp ไปได้สองทางนะ เป็นเที่ยวทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเราไป อืมทาง แล้วทำไมมีสองทางเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน อ๋อ อ๋อตรงนี้เป็นทาง อ๋อต้องลงน้ำ อืมมี คนเยอะอยู่ครับเนี่ย อืมเกือบไม่รอด สวัสดีครับ
ได้จองไว้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้จองครับแต่ว่าผมทักไปถาม
อ๋อที่พี่ว่าจะมาถ่ายอันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปข้างนอกแป๊บนึง
ครับผมครับ
คุณป้าบอกหนูอยู่
ครับผมครับผมครับ ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน โอ้เป็นทานยาวเลยนะ อ๋อนี่ก็จะเป็นน้ำตกเนาะทุกคน อ๋อ ร่มรื่นมากเลยครับผม สามารถนี่น่าจะกางเต็นท์ได้หมดเลยเนาะ สวยสวยสวย อ๋อวันนี้ก็มีสมาชิกมากางเต็นท์อยู่เนาะ สามสี่เต็นท์ อ๋อมีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วยเนาะ มีปลั๊กไฟด้วย ทานยาว ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาจุดตรงนี้นะกางเต็นท์ของเราวันนี้ก็จะกางบริเวณนี้นะครับหน้าน้ำตกตรงนี้เลยนะทุกคนบรรยากาศดีนะครับก็ที่ดูเบื้องต้นก็ ผมว่าใช้ได้นะครับที่นี่เดี๋ยวผมกางเต็นท์เสร็จจะพาทุกคนดูบรรยากาศที่นี่นะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำด้วยกันด้วยนะครับว่าน้ำมันจะสวยใสสักแค่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้วนะทุกคน สี่โมงเย็นละ พอดีเรากางเต็นท์เสร็จก็แดดร่มลมตกพอดีเนาะเดี๋ยวเราก็จะลงไปเล่นน้ำกัน น้ำน่าเล่นมากเลยมีเรือให้พายด้วยนะทุกคน รู้สึกว่าที่นี่เขาจะมีชูชีพด้วยนะ ที่ผมเห็นคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปติดต่ออีกทีนึงว่ามันจะยังไง มีเรือให้พายด้วยนะเรือ นี่ไง เออมีเรือให้พายด้วย แล้วก็เป็นน้ำตกใสมากเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปดูน้ำนะ โอ้โหน้ำโคตรใสอ่ะดู เย็นครับเย็นสดชื่นโอ้โห โคตรได้ ไม่มีอะไรกินนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกไปหาของกินข้างนอกนะเพราะว่า ข้างในวันนี้ไม่มีอะไรขายเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของกินแถวนี้นะว่ามีพอจะมีอะไรให้เรากินได้บ้างนะ นี่นะทุกคนอาหารของเรานะก็มีมาม่านะขนมขบเคี้ยวน้ำเปล่านะครับจาก ลานกางเต็นท์นะครับผม Jeep Camp ออกมาตรงนี้ไม่ไกลเลยนะทุกคนนิดเดียว ใกล้ๆครับใกล้มาก ผมว่าประมาณสองร้อยเมตรเองนะ อืม ครับตัวลิงก็ดีอย่างเงี้ยมีของที่ใส่ของ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกันครับ ตรงนี้นะผมว่าเป็นรถเก๋งนี่มาไม่ได้นะผมว่า ถ้าเป็นรถเก๋งนี่มาไม่ได้แน่นอน รถกระบะนี่พอได้ครับแต่ว่ารถเก๋งนี่ผมว่าไม่รอดครับ ทุกคนสำหรับ Jeep Camp ที่นี่นะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะครับร่มรื่นมากเลยนะทุกคนต้นไม้เยอะต้นไม้แบบเป็นต้นไม้ใหญ่นะต้นไม้เยอะแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับผมอยู่ติดกับริมน้ำแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ ที่นี่นะครับผมก็จะมีห้องพักนะ เป็นห้องพักเป็นบ้านบ้านไม้ทรงไทยนะเท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่สังเกตดูมันจะมีแบบบ้านแฝดเป็นคู่แล้วก็บ้านหลังเดี่ยว บ้านแฝดนี่ รู้สึกว่าจะคู่ละห้าพันนะทุกคนคู่ละห้าพันบาทสามารถนอนได้ผมว่า ถ้าเสริมๆหน่อยก็น่าจะสักสิบคนนะผมว่าถึงนะสองหลังนะสองสองหลังคู่แฝดกันเนาะส่วนบ้านเดี่ยวนะบ้านเดี่ยวก็ สองพันห้าร้อย นะทุกคนดูคร่าวๆแล้วนอนได้ประมาณสี่คนนะถ้าเสริมก็อาจจะได้ห้าคนนะผมว่าห้าคนหกคนถ้าเสริมเอานะ ราคาก็อย่างที่บอกครับ สองพันห้าร้อย บ้านเดี่ยว ห้าพัน บ้านคู่นะเป็นบ้านคู่ ที่นี่นะครับห้องน้ำก็จะมี อยู่สองจุดนะครับ จุดหนึ่งก็อยู่ห่างจากผมนี่ถ้าจากคร่าวๆประมาณสัก เอ่อแปดสิบเมตรนะแปดสิบเมตรผมว่าประมาณแปดสิบเมตรและอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนะมีสองจุดนะทุกคน ก็จะมีแบ่งแยกกันนะชายหญิงฝั่งหนึ่งเป็นผู้ชายฝั่งหนึ่งเป็นผู้หญิงก็จะมีโถฉี่มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มี ห้องอาบน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมส่วนห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกเนาะทุกคนถ้าที่ผมดูเผินๆของผู้ชายนะก็จะมีห้อง เอ่อห้องน้ำห้องส้วมมาสี่ห้องห้องส้วมสี่ห้องแล้วก็ห้องน้ำอีกห้องอาบน้ำอีกสองห้องนะทุกคน แล้วก็จะมีจักรยานด้วยนะทุกคนจักรยานให้เราปั่นเล่นนะปั่นเล่นรอบๆลานลานกางเต็นท์นะทุกคน อ่าสามารถปั่นไปห้องน้ำได้ด้วยนะทุกคนเวลาเราไม่อยากเดินแล้วก็ปั่นไปห้องน้ำแล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปนะที่นี่จะมีจุดถ่ายรูปมีรถจี๊ปมีรถอะไรตกแต่งสวยงามนะครับเราสามารถมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับที่นี่ ถ้าทุกคนแบบ อยากมาถ่ายรูปมาแต่งตัวให้แบบแนวๆนะเข้าไปนั่งบนรถจี๊ปนะโหอย่างนี้เลยนะทุกคนเป็นจุดถ่ายรูปที่ดีอีกที่หนึ่งเลยนะสำหรับ Jeep Camp ที่นี่นะทุกคน ครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีปลั๊กไฟนะมีปลั๊กไฟไว้ให้เราใช้ ปลั๊กไฟไว้ <coughs> ให้เราใช้ผมเท่าที่ผมสังเกตดูก็จะกระจายอยู่ทั่วลานนะทุกคน แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเรือให้พายนะทุกคนมีเรือให้พายเล่นแล้วก็ ส่วนชูชีพต้องเช่าเนาะชูชีพก็สามสิบบาทนะแล้วก็ห่วงยางสามสิบบาทนะครับต้องเช่าตรงนี้นะทุกคน ก็จะมีน้ำตกเป็นลำธารยาวเนาะทุกคนลำธารยาวอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะ ลำธารยาวเป็นน้ำตกสามารถลงเล่นน้ำได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปตอนต้นนะทุกคน ครับก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วน ค่ากางเต็นท์ที่นี่นะครับผมสองร้อยบาทนะทุกคนค่ากางเต็นท์สองร้อยบาท ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวก็ลองทักเข้ามาในเพจดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจขึ้นไว้ให้นะทุกคน นี่ครับเพจนี้นะ ครับ ส่วนที่นี่ก็จะมีร้านค้าขายของก็เฉพาะวันหยุดนะครับผมศุกร์เสาร์อะไรประมาณนี้นะวันหยุดก็จะมีร้านค้าขายของนะแต่ถ้าเป็นธรรมดาอย่างวันที่ผมมานี่ก็ ก็จะไม่ได้ขายนะเพราะว่าคนที่มาเที่ยวก็จะค่อนข้างน้อยนะก็เลยไม่ได้ขายของนะผมส่วนวันนี้ก็มีเท่าที่ผมดูนะครับก็มีหลายเต็นท์อยู่นะประมาณเกือบสิบเต็นท์นะวันนี้เท่าที่ผมสังเกตดู ก็มีสมาชิกพอสมพอสมควรนะสำหรับวันธรรมดาผมว่าก็ประมาณนี้แหละครับสิบกว่าเต็นท์ประมาณนี้ ที่นี่ก็จะมี โต๊ะอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวเนี่ยครับมันจะมีรายการแบบ ให้เราราคาก็จะประมาณนี้นะอุปกรณ์ให้เช่าก็มีหลายอย่างนะทุกคนมีมัดจำมีค่าเช่านะผมประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็จะมีเต็นท์ให้เช่าด้วยเต็นท์เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาท จนถึงแปดร้อยนะผมตามขนาดตามไซส์เลยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราเช่าเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่เขากางให้นะส่วนเครื่องนอนก็ชุดละร้อยนะชุดละร้อยต่อคนนะทุกคน ประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงตอนเช้านะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะว่า บรรยากาศพรุ่งนี้ตอนเช้ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัว อ่า ต้มมาม่ากินก่อนแล้วก็เดี๋ยว ทางทำงานนิดๆหน่อยๆก็จะนอนแล้วนะครับผม ครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้านี้ก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Jeep Camp ที่นี่นะ นี่ก็นอนฟังเสียงน้ำตกนะครับหลับสบายนะครับทุกคนเมื่อคืนผมนอนประมาณห้าทุ่มนะหลับประมาณห้าทุ่มตื่นมาอีกทีก็หกโมงครึ่งเลยนะทุกคน อากาศดีนะครับผม ที่นะครับ Jeep Camp นี่สามารถเข้าออกได้สองทางนะทุกคนทางที่หนึ่งที่เรามาจากถนนใหญ่แล้วเลี้ยวขวามันก็จะเป็นทาง adventure นิดนึงนะครับแต่ถ้าเราไปทางที่สองที่ลูกศรชี้ไปก็จะสามารถมาได้ทุกรถนะครับรถต่ำรถสูงรถเตี้ยมาได้หมดนะครับมันก็จะอ้อมเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็ไม่ไกลมากอ้อมประมาณสักไม่เกินสองกิโลนะครับผมที่อ้อมเข้ามา แล้วก็นี่ครับบรรยากาศดีต้นไม้เยอะครับที่นี่ ลานที่นี่เขาจะกว้างนะครับไปถึงข้างหลังเลยนะทุกคนยาวนะครับเป็นแบบริมน้ำแบบนี้นะติดน้ำตลอดเลยครับทุกคนสำหรับลานกางเต็นท์นะ ติดน้ำทุกลานนะ ห้องน้ำก็จะมีสองจุดอย่างที่บอกนะครับผม แต่เดี๋ยวยังไงผมพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศที่นี่อีกครั้งนึงนะครับว่า มันจะสวยงามได้แค่ไหนนะทุกคน ตอนนี้ขอดื่มกาแฟก่อนเสพบรรยากาศแป๊บนึงครับ นี่ก็มีลานกางเต็นท์หลายลานอยู่นะฝั่งนี้ก็ เป็นทางข้ามมานะทุกคนก็จะมาเจอกับลานกางเต็นท์แบบนี้เลยนะครับผม จะอยู่ติดริมน้ำแล้วก็ นะมีที่จอดรถมีปลั๊กไฟนะครับผม ประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ทางที่ผมเข้ามาครับที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เข้ามามันเป็นทางไว้สำหรับรถรถยกสูงรถกระบะเนาะแต่ถ้าเป็น รถเล็กก็ใช้อ้อมมาครับทุกคนอ้อมมาด้านหลังเข้าได้ทางดีนะครับ ทางดีอ้อมนิดนึงอ้อมอีกทางหนึ่งเป็นทางเรียบนะครับ บรรยากาศที่นี่ วันนี้ก็ถือว่าร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะทุกคน อากาศดีจริงๆครับลานที่นี่นะมันจะเป็นลานยาวๆเนาะ ติดริมน้ำกว้างขวางมากเลยครับทุกคน ยังมีจักรยานให้เราปั่นเล่นด้วย ดีจริงๆเนี่ยทางเข้ามานะเป็นอีกทางหนึ่งที่ ใช้สำหรับรถเก๋งหรือว่า รถเล็กรถเตี้ยนะทุกคนก็จะมาอีกทางนี้นะนี่ครับทางเส้นนี้ ตรงเข้ามาอ้อมมานิดนึงครับที่ที่ผมบอกว่ามันมี ลูกศรชี้มาสองทางอะเนาะอีกทางหนึ่ง เป็นทางออก adventure นิดนึงออฟโรดข้ามน้ำนะ แต่อีกทางหนึ่งก็ไม่ต้องข้ามอะไรก็ขี่มาปกติทางเรียบๆเข้ามาเนี่ยครับ เก๋งรถกระบะอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับ Jeab Camp นะผมบรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าทุกคนมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับที่ Jeab Camp รับรองนะครับผมเงียบสงบนะครับทุกคนบรรยากาศดีร่มรื่นอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนะครับสำหรับทริปนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ